สวัสดีครับみんなおはようございますเอ็มเดสนะครับ สวัสดีครับพบกับล่ามไปเรื่อยอีกแล้วครับ เช้านี้ก็พอมีเวลานิดหน่อยก็ มาอัด คลิปนะครับ มาอัดคลิปนะครับ พอดีเมื่อวาน หลังจาก meeting กับคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ครับว่าลองเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด นิดหน่อยดีกว่า เผื่อจะเป็น ประโยชน์นะครับ ก็คือหัวข้อของวันนี้นั่นก็คือ โอสกาเลซามะนะครับโอสกาเลซามะ ก็คือปกติเนี่ยคำว่าโอสกาเลซามะเราก็จะเหมือนกับว่า ใช้ใน เวลาเลิกงาน เลิกเรียนอะไรพวกนี้ครับ ก็จะใช้ โอสกาเลซามะเดสะ โอสกาเลซามะเดสะอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็โอซากินิไคริมัสโอสกาเลซามะเดสะอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็คือ ทีนี้มันจะมี ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาบางทีเขาทักทายกันนะครับทักทายกัน ในที่ทำงานหรือในระหว่าง บริษัท ระหว่างบริษัทกับบริษัทบริษัทไทยกับบริษัทญี่ปุ่นสาขาที่ไทยสาขาที่ญี่ปุ่นหรือ ลูกค้าอย่างเงี้ยครับเวลาบางทีมันกลายเป็นคำทักทายนะครับคำทักทาย เขาก็ โอสกาเลซามะเดสเนี่ยครับ แล้วเขาก็ถึงจะเริ่มพูด เนื้อหาที่เขาจะพูดนะครับเขาไม่ได้ทักทายแบบโอโย อาจจะมีบ้างนะครับโอโยไซมัส คนนี้ชื่อว่าคมบางวะอะไรเงี้ยครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของในงานเพื่อนร่วมงานนะครับเขาก็จะ โอสกาเลซามะเดสเงี้ยครับบางที มี meeting นะครับมี meeting ใน Zoom ใน เว็บ meeting หรือ เราโทรไลน์คุยกันกับทางญี่ปุ่น เขาก็จะใช้คำทักทาย もしもしお疲れ様ですอย่างเงี้ยครับ เอ็มเดสอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นคำทักทายนะครับก็จะเป็นคำทักทายหนึ่งที่เขาใช้กันโอสกาเลซามะเดสเนี่ยครับใช้กัน เป็นเรื่องปกติทั่วไป ของคนญี่ปุ่นที่เขาใช้กันทักทายกัน ในการทำงานนะครับในการทำงาน อันนี้คือหนึ่งละ อีกหนึ่งก็คือ ก็ตอนที่เรา ขออภัยครับ ตอนที่เราเลิกงาน お疲れ様ですお疲れ様ですお疲れ様でしたお疲れさんอย่างเงี้ยครับ คืออย่างงี้ครับ お疲れ様นะครับ お疲れ様เนี่ยมันก็ใช้ได้หมด お疲れ様ですเนี่ยมันก็จะใส่ des เข้าไปมันก็จะเป็นเทเนใช่ไหมครับ มาเทเนเคโกพวกเนี้ย目上の人ก็คือคนที่อยู่สูงกว่าเราเนี่ยครับก็จะสามารถใช้ได้นะครับ お疲れ様ですคนที่อยู่ต่ำกว่าเรานะครับก็จะใช้ได้นะครับ お疲れ様ですお疲れ様でしたอย่างเงี้ยครับคือใช้ได้หมดใช้ได้หมดเลย お疲れ様ですお疲れ様でしたใช้ได้เราอาจจะพูดกับบุโจคาโจ MD ชาโจอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็โทโมดาจิหรือไม่ก็บุกะเนี่ยครับเราก็จะใช้ お疲れ様ですお疲れ様でしたนะครับก็ใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าไอ้คำว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะได้ยินคำว่า お疲れさんお疲れさんっていうなんとは何ですかどういう意味ですか同じ意味ですก็ราคาความหมายเหมือนกันนะครับ お疲れ様ですお疲れ様でしたお疲れさんでแต่ว่านะครับでもお疲れさんが部下上司上司の人と部下の人を使いますก็คือคนที่เราอยู่ระดับเดียวกันหรือคนที่อยู่ระดับต่ำกว่าเรานะครับ ต่ำกว่าเราอาจจะเป็นลูกน้อง อย่างเงี้ยครับ เราก็เวลาใช้อะครับเขาก็จะใช้ お疲れさんฉะนั้นคำว่า お疲れさんเนี่ยเวลาเราจะได้ยินเนี่ยเราจะได้ยินจากหัวหน้าเราครับ หัวหน้าเรา หรือคนญี่ปุ่นที่เขาตำแหน่งสูงกว่าเรา หรืออาจจะเป็นคนญี่ปุ่นที่ตำแหน่งพอกับเรา แต่คนญี่ปุ่นตำแหน่งเท่าเราเนี่ยค่อนข้างยากครับเวลาเราเป็นล่าม เพราะว่าไม่มีคนญี่ปุ่นที่เขาเป็นล่ามอยู่แล้วครับ ฉะนั้นส่วนใหญ่ระดับที่เราคุยด้วยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นระดับชาโจ MD บูโจอย่างเงี้ยครับคาโจที่เขามีตำแหน่งที่สูงกว่าเรานะครับ หรือถ้าเป็น technician ก็เขาก็ให้เกียรติเรานะเขาก็จะไม่ お疲れさんเขาก็ให้ お疲れ様ですお疲れ様でしたอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าคนที่เขา อยู่สูงกว่าเรา目上の人上の人นะครับ上の人เขา お疲れさんお疲れอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็ お疲れเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะได้ยินจากคนที่เขาตำแหน่งสูงกว่าเรา วัยวุฒิคุณวุฒิเงี้ยครับ สูงกว่าเราก็จะได้ยิน お疲れ様お疲れอย่างเงี้ยครับ お疲れさんอย่างเงี้ยก็จะได้ยิน แต่ถ้าเราจะใช้หรือเราพูดไปเห็นเราอย่าไปเลียนแบบเขานะครับ อันนี้เดี๋ยวถือว่ามันไม่สุภาพ ถ้าเราจะใช้ครอบคลุมเหมือนป้องกัน play safe ของเราไว้ก่อนก็ お疲れ様ですお疲れ様ですอย่างเงี้ย ได้ นะครับ เพราะว่าปกติแล้วล่ามอย่างเราครับ คนญี่ปุ่นที่เขามาทำงานกับเราหรือสื่อสารกับเราเขาก็จะไม่มีตำแหน่งที่เขา ต่ำกว่าเรานะครับ แล้วก็คนที่แบบอ่อนกว่าเราก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เราก็ play safe นิดนึงนะครับ แล้วก็ お疲れ様ですお疲れ様ですทั้งคำทักทายคำทักทายก็ もしもしนะครับ แล้วก็聞こえますかお疲れ様ですอย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้ง เว็บ meeting หรือ โทรศัพท์เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ก็ พอจบแล้วก็ 会議忙しい時間をいただきお疲れ様でしたอย่างเงี้ยครับお疲れ様です失礼しますอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ ขอตัวออกมาแยกกันเวลาจบเงี้ยก็จบอย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้พอดีเมื่อวาน ผมก็ ในระหว่างทำงานอยู่ในระหว่าง meeting อยู่เงี้ยครับ ผมก็คิดมาว่า ผมก็คิดได้ เอาอันนี้มาเป็น อัดเป็นคลิปดีกว่าก็เลยเอามาทำอีก EP นึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็กดไลค์ ฝากด้วยนะครับล่ามไปเรื่อย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อยากฟังหัวข้อไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวเตรียมให้นะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของ EP อื่นๆกับEP ที่เป็นวิธีล่าม MM นะครับ อย่าง มีคนที่ request มาเรื่องของศัพท์ รถยนต์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดู ช่วงนี้ก็อ่านหนังสือเตรียมสอบด้วยนะครับ ครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย じゃあねみんなまた。